สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับเห็นผมอยู่ในห้องมืดสีดำบรรยากาศลึกลับซับซ้อนแบบนี้นะครับนั่นแปลว่าผมมีเรื่องราวความรู้ดีๆมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมีหัวข้อที่เกี่ยวกับปัญหาหลังการร่วมรักมาฝากสาวๆของผมกันในหัวข้อที่ชื่อว่า เจ็บแสบหลังจากร่วมรักเกิดจากอะไรนะครับหลังจากผมไปศึกษาหาข้อมูลมาแล้วนะฮะทั้งจากประสบการณ์ชีวิตของตัวผมเองและจากการที่ผมอ่านมาเพิ่มจากเพจต่างๆเนี่ยนะครับรวมไปถึงปัญหาที่สาวๆถามผมมา ส่วนใหญ่ในตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็รวบรวมมาได้สี่สาเหตุหลักๆด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งนะครับการที่เวลาผู้หญิงเนี่ยหลังจากมีเพศสัมพันธ์แล้วรู้สึกเจ็บแสบในช่องคลอดภายในช่องคลอดนะครับแล้วก็เวลาฉี่ไปปัสสาวะเนี่ยแล้วมีอาการแสบร่วมด้วยเนี่ยหลังจากร่วมเพศมาแล้วเนี่ยนะครับเหตุผลข้อที่หนึ่งอาจจะเกิดจากการถลอกนะฮะแผลถลอกภายในช่องคลอดหรือภายในน้องสาวนะครับแผลถลอกในที่นี้อาจเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับอันแรกอาจจะมาจากการที่คุณมีน้ำหล่อลื่นน้อยนะครับเหมือนแบบว่ายังไม่ได้รับการเล้าโลมอย่างเต็มที่หรือผู้ชายกระทำรุนแรงเกินไปหรือใช้ท่าที่บางทีมันยากเกินไปหรือบางทีนะฮะร่วมรักแบบใช้เวลานานเกินไปใช้เวลานานเกินไปนี่คือตั้งแต่แบบห้าสิบนาทีขึ้นไปหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนะครับบางคนมาเล่าให้ผมฟังนะฮะสาวๆบางคนบอกว่าโอ้โหสามีไม่ยอมเสร็จสักทีเลยร่วมรักกันอยู่สองชั่วโมงจนแสบไปหมดแล้วเนี่ยนะครับเวลาถ้าร่วมรักนานเกินไปเนี่ย บางทีก็จะทำให้ผู้หญิงหมดอารมณ์กลางคันหรือบางทีผู้หญิงถึงจุดสุดยอดไปแล้วนะฮะถึงไปแล้วก็เกิดอาการหมดอารมณ์กลางคันแล้วน้ำหล่อลื่นมันก็จะไม่ไม่ออกมาตามธรรมชาตินะฮะดังนั้นเนี่ยมันจะเกิดปัญหาการเสียดสีภายในแล้วพอเสียดสีเนี่ยมันจะทำให้เกิดแผลถลอกนะฮะแผลถลอกเล็กๆน้อยๆภายในช่องคลอดเนี่ยเลยทำให้เวลาคุณมาล้างหรือคุณไปปัสสาวะหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดอาการแสบนะฮะแสบๆขัดๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันเนี้ยคือถามว่าอันตรายไหมมันไม่ได้มีอันตรายอะไรเพราะไอ้พวกแผลถลอกภายในที่เกิดจากการร่วมเพศเนี่ยมันก็จะหายไปได้เองภายใน สองสาม วันมันก็แล้วแต่คนใครแผลหายเร็วใครแผลหายช้านะฮะถ้าคุณไม่ได้ไปทำอะไรที่มันสกปรกหรือไปติดเชื้ออะไรมามันก็ไม่เป็นอะไรนะฮะมันจะหายไปเองตามธรรมชาตินะครับแต่ถ้าใครเป็นบ่อยๆเนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องมามองมาที่สาเหตุแล้วว่าถ้าสาเหตุมันมาจากน้ำหล่อลื่นน้อยหรือแฟนคุณสามีคุณร่วมรักนานเกินไปเนี่ยอาจจะต้องหาตัวช่วยประเภทพวกเจลหล่อลื่นนะฮะเจลหล่อลื่นสูตรน้ำมาใช้เพื่อกันการที่มันจะเกิดอาการแห้งกลางทางหรือแห้งก่อนที่จะถึงจุดสุดยอดนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่ง่ายดายอย่างหนึ่งส่วนตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งคือคือพอรู้สาเหตุแล้วเนี่ยบางทีถ้าสาเหตุมาจากการที่เขากระทำรุนแรงเกินไป หรือใช้ท่าที่มันแปลกเกินไปหรือของเขามีขนาดใหญ่เกินไปเนี่ยอาจจะต้องมาปรับในเรื่องท่าทางหรือในเรื่องจังหวะอาจจะต้องเปิดใจพูดคุยกันนะครับเรื่องนี้ถ้าคุณเจ็บคุณแสบแล้วคุณเก็บอยู่ในใจคนเดียวคุณไม่บอกเขาเนี่ยนะฮะบางทีผู้ชายไม่รู้แล้วมันก็จะแก้ปัญหาไม่ได้กลายเป็นผู้หญิงต้องทนทนทรมานกับการร่วมรักที่มันไม่มีความสุขไปเรื่อยๆนะฮะบางทีกล้านิดนึงนะครับกล้าที่จะบอกเขาว่าเราเจ็บเราแสบเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะได้ปรับไปด้วยกันนะครับแล้วก็เลือกท่าทาง position ในการมีเพศสัมพันธ์ที่มันเหมาะสมกับลักษณะน้องสาวและน้องเคของเขานะฮะมันจะได้ไม่ทำให้คุณเจ็บนะครับคนเราเป็นแฟนกันนะฮะเป็นสามีภรรยากันเนี่ยนะครับเปิดใจคุยกันได้โดยเฉพาะเรื่องบนเตียงนะฮะคนอื่นไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากเราสองคนต้องช่วยกันนะครับถ้ารักกันเนี่ยต้องรับฟังปัญหาซึ่งกันและกันและต้องกล้าที่จะพูดออกไปว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีแล้วก็ช่วยกันปรับปรุงนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับต่อมาสาเหตุที่สองนะครับก็สืบเนื่องมาจากสาเหตุแรกเลยคือใช้ท่าร่วมรักที่มันไม่เหมาะสมกับลักษณะของน้องสาวและน้องเคนะฮะอย่างเช่นบางคนเนี่ยผู้ชาย ผู้ชายมีลักษณะของน้องเคที่มันใหญ่หรือยาวแล้วไปใช้ท่าที่อย่างท่าแปลกๆอย่างท่าอุ้มแตงหรือท่าที่ผู้หญิงต้องต้องฉีกขากว้างหรืออะไรเงี้ยนะครับบางทีมันกัดมันอาจจะทำให้เกิดการฉีกขาดบริเวณปากช่องคลอดหรือปากทางของน้องสาวเนี่ยนะฮะมันก็จะเกิดเป็นแผลได้และหลังจากนั้นพอมีเพศสัมพันธ์เสร็จมันก็จะเกิดอาการเจ็บแสบๆเจ็บๆหรือเวลาไปฉี่แล้วมันมันแสบนะฮะอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันถ้าสมมุติมันเกิดมาจากท่าทางหรือขนาดที่มันไม่ balance กันเนี่ยบางทีต้องเรียนรู้เรื่องท่าในการร่วมรักว่ามีท่าอะไรบ้างแล้วก็หาท่าที่เหมาะสมกับลักษณะตามพันธุกรรมของตัวคุณและตัวเขามา matching กันนะฮะเรื่องนี้ถ้าใครไม่รู้นะฮะว่ามันมีท่าไหนบ้างแล้วน้องเครูปทรงแบบไหนน้องสาวแบบไหนจะเข้ากันได้เนี่ยผมมีสอนรายละเอียดไว้อย่าง แน่นเลยเป็นความรู้พื้นฐานแน่นๆในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Bed Bible นะฮะคอร์สนี้จะแนะนำท่ารักประมาณสามสิบท่าแล้วก็มี ตัวบอกว่าท่าแบบนี้จะเหมาะกับน้องเคแบบไหนให้คุณไปปรับใช้ให้ชีวิตคู่ของคุณในเรื่องบนเตียงเนี่ยมันไม่เกิดปัญหานะครับอ่ะมาถึงข้อสามนะครับข้อสามเนี่ยอาจจะเกิดจากผู้หญิงที่แพ้แพ้เช่นถุงยางอนามัยนะครับสารหล่อลื่นต่างๆบางคนแพ้เจลหล่อลื่นบางยี่ห้อหรือบางบางสูตรที่มีส่วนผสมของ ลาเท็กซ์หรือส่วนผสมของซิลิโคนหรือส่วนผสมของ ของน้ำมันนะฮะผู้หญิงบางคนแพ้อันนี้ก็ต้องทดสอบดูดีๆว่าผิวเราแพ้หรือเปล่าบางคนที่บอกว่าน้ำหล่อลื่นน้อยแล้วไปซื้อเจลมาใช้เนี่ยทางที่ดีที่สุดใช้เป็นพวกสูตรน้ำมันจะเป็นส่วนผสมที่ไม่ค่อยระคายเคืองนะครับหรือคุณไปอ่านที่กล่องผลิตภัณฑ์ก็ได้ที่เขาบอกว่ามีสารที่ทำให้เหมาะกับผิวที่บอบบาง sensitive ไม่แพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองศึกษาดูแล้วก็ก่อนที่จะใช้ที่น้องสาวเนี่ยทดลองเอามาทาที่ส่วนอื่นก่อนเป็นการ test ก่อนว่าเราแพ้หรือเปล่านะครับจะได้ไม่เกิดอาการแสบ บางคนแพ้ถุงยางก็มีนะครับผมเคยเจอคนแพ้ถุงยางนะครับคือหลังจากมีเพศสัมพันธ์แล้วก็จะเกิดเป็นผื่นแดงหรือมีอาการแสบคัน รอบๆน้องสาวนะฮะอันนี้เคยเจอเคยเห็นมากับตัวนะฮะก็เลยบอกก็เลยต้องระวังนิดนึงนะฮะถุงยางแต่ละยี่ห้อหรือแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีสารเคลือบที่แตกต่างกันนะครับดังนั้นต้องต้องระวังให้ดีในการเลือกมาใช้นะครับหรือผู้หญิงบางคนแพ้น้ำอสุจิผู้ชายก็มีนะครับเวลาผู้ชายถึงจุดสุดยอดแล้วหลั่งภายในหรือว่าหลั่งบริเวณด้านหน้าน้องสาวแล้วมันเลอะไปตรงเนื้อเยื่อที่มันอ่อนบางเนี่ยผู้หญิงบางคนถ้าไม่ได้ไปล้างทันทีนะฮะอาจจะมีอาการคันๆแบบนี้ขึ้นมาได้คันๆหรือเป็นผื่นแดงเนื่องจากแพ้โปรตีนจากน้ำอสุจินะครับแบบนี้ก็มีนะฮะแต่ละสาเหตุเนี่ยพอเรารู้แล้วว่าเราแพ้เพราะอะไรหรือแสบคันเพราะอะไรเนี่ยเราก็จะต้องไปแก้ไขให้มันถูกสาเหตุโดยการป้องกันหรือหลีกเลี่ยงในการใช้สิ่งเหล่านั้นหรือหาตัวที่มันเหมาะสมกับตัวเราเองนะฮะอย่าไม่ใช่ว่าแพ้คันแสบแล้วก็ยังทนอันนี้ไม่โอเคนะครับอ่ะมาถึงสาเหตุสุดท้ายข้อที่สี่นะครับเป็นสาเหตุมาจากความผิดปกติภายในเช่น ช่องคลอด กระเพาะปัสสาวะเกิดการอักเสบหรือปากปากมดลูกเกิดการอักเสบไม่ว่าจากจากการติดเชื้อต่างๆเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสเชื้อราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือรวมไปถึงบางทีการร่วมเพศที่มีการใช้ความรุนแรงมากเกินไปกระแทกกันแรงทำกันนานเกินไปอย่างเงี้ยมันก็มีผลอาจจะทำให้เกิดการอักเสบได้นะครับดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องระวังนะครับและถ้าใครเป็นบ่อยๆแล้วรู้แล้วว่าสาเหตุมาจากอะไรโดยเฉพาะสาเหตุที่มาจากผู้ชายเนี่ยคุณก็จะต้องเปิดใจคุยกันเหมือนที่ผมบอกไปแล้วในตอนต้นเพื่อที่ผู้หญิงจะได้ไม่เจ็บปวดแล้วก็ไม่ต้องมานั่งทนทรมานจากไอ้อาการอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะฮะซึ่งทุกอาการเนี่ยมันแก้ไขได้ทั้งหมดถ้าเรารู้สาเหตุนะครับทุกปัญหาในการมีความรักมีบทรักหรือมีเพศสัมพันธ์เนี่ยนะฮะมันแก้ไขได้หมดเพียงแต่ว่าถ้าเรารู้สาเหตุแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากคนรักของเรานะครับใครมีคำถามสงสัยในเรื่องเหล่านี้นะครับสามารถสอบถามผมมาได้ที่ไลน์นี้นะฮะ แอท เทรนเนอร์วิค นะครับหรือถ้าใครดูผมอยู่ใน Facebook ลิงก์ไลน์ผมจะอยู่ข้างบนกดคลิกเข้ามาคุยกันได้เลยนะฮะหรือถ้าคุณดูอยู่ใน YouTube นะฮะลิงก์ไลน์ผมอยู่ข้างล่างนะครับคุณสามารถดูจบแล้วเลื่อนลงไปจิ้มตรงลิงก์แล้วก็เข้ามาสอบถามผมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปรึกษาในเรื่องเพศสัมพันธ์หรือในเรื่องของการอยากจะเรียนคอร์สออนไลน์นะครับสอบถามมาได้เสมอนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีปัญหาในบทรักขาดประสบการณ์เรื่องบนเตียงอยากเพิ่มเสน่ห์สีสันให้ชีวิตรักของคุณและคู่ของคุณแฮปปี้มากขึ้น สวัสดีครับผมเทรนเนอร์วิกนะครับบทเรียนของ Bed Bible จะช่วยสอนให้คุณเข้าใจผู้ชายถึงจุดสัมผัสที่จะกระตุ้นเร้าอารมณ์ของคุณและคู่รักของคุณสร้างบรรยากาศให้ห้องของคุณเป็นห้องที่เร้าใจเสื้อผ้าแบบไหนที่แต่งออกมาแล้วมันจะเร้าใจเขา มันจะทำให้เขาอยากกลับมาบ้านอยากกลับมาหาผมมีคำตอบให้คุณผมจะบอกหมดเลยฮะตั้งแต่วิธีการจับยังไงปลุกเร้าอารมณ์ยังไงนะคะในบทเรียนของผมจะมีรายละเอียดต่างๆที่สาวๆบางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนผมจะมีชาร์ตมาให้คุณดูว่าน้องเคผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยสิบสามแบบรูปทรงเขาเป็นยังไงแต่ละทรงของน้องเคเนี่ย จะสามารถมาประกอบในท่ารักแบบไหน ในบทเรียนของผมก็จะบอกว่าจุดไหนบ้างที่คุณจะเกิดความรู้สึก นอกจากท่าทางลีลาต่างๆแล้วเนี่ยเทคนิคเล็กๆน้อยๆหลายๆอย่างที่ผมเก็บมาฝากกันเนี่ยมันจะช่วยให้คุณและคู่ของคุณแฮปปี้และมีความสุขในเกมรักมากขึ้นนะครับ ผู้หญิงเนี่ยมีสิ่งนี้ไว้มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้ไว้ มันเหมือนเป็นอาวุธครับ ให้ความรักของคุณเนี่ยมันฉ่ำหวานอยู่ตลอดเวลานะฮะสำหรับใครที่รู้สึกว่าความรักมันจืดชืดลงแล้ว บทรักมันเริ่มห่างหายไปแล้ว มาพบกับผมใน Bed Bible แล้วคุณจะเรียกชีวิตชีวาในชีวิตรักของคุณให้กลับมาใหม่ ให้สดชื่นแจ่มใสซาบซ่าน อันเนี้ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผู้หญิงทุกคนควรรู้แล้วควรจะมีนะฮะ คัมภีร์แห่งเสน่หาอันนี้ Bed Bible นะฮะ ฝากให้ติดตามกันนะครับ